สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับผมวันนี้ครับ มาพบกับลุงต้นเช่นเคยครับ วันนี้เราจะไปขุดปูนะครับผม ก็ระยะการเดินทางก็ประมาณสองกิโลนะครับผม ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับผม เวลานี้ก็ประมาณนะครับบ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งบ่ายสามนะครับผมก็ต้องรอพ่อกับแม่นะครับผมอ่า พ่อกับแม่มาเพราะว่าพ่อกับแม่จะรู้แหล่งนะครับไปขุดปูครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยครับผม
Yeah. ชัดชัดชัดเช Yeah. โอเด้อหนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์ครับพี่น้องครับ อาพี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะนงคราน เมืองความสำราญบ้านฉันมันสรกรา พูดไทยมันคัดไม่ชัดเจนก็เขมรสวยลาวตัวดำไม่ขาวสาวสาวก็เลยเมิน อาบ้านฉันทำนาปลูกประกาศร้านข้าวสารโน อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน ถึงไอ้หนุ่มสุรินทร์ตัวดำใจไม่ดำชอบร้องชอบรำคุยคำและฮาเฮอ้าว บองสลันเนียง และเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหมายเรียบร้อยนะครับผมเป็นทุ่งนานะครับ ก่อนหน้านี้น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับผมเห็นแม่บอกวันนี้แม่ก็พามาแม่เพิ่งเลิกงานนะครับแม่กับพ่อ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู ที่ขุดปูกันเลยครับ พ่อกับแม่นะครับ วันนี้แม่ไม่ขุดนะ แม่มาหาดูให้ครับแม่ก็แบบเอาเสียมนะครับเคลียร์ๆแต่ผมกับพ่อจะขุดนะครับผม ค่อนข้างจะหายากนะครับปู เจอรูตื้นก็ขุดง่ายครับเจอรูลึกก็ยากครับแต่ถ้าจะหมานหน่อยก็เจอกบนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผลงานจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผม
Yeah. ชัดชัดเช Yeah. โอเด้อหนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์ พี่น้องครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาพี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะนงคราน เมืองความสำราญบ้านฉันมันสรกรา พูดไทยมันคัดไม่ชัดเจนก็เขมรสวยลาวตัวดำไม่ขาวสาวสาวก็เลยเมิน อาบ้านฉันทำนาประกาศร้านข้าวสารโย อยากจะชวนนวลน้องมาเที่ยวท่องที่บ้านฉัน ถึงไอ้หนุ่มสุรินทร์ตัวดำใจไม่ดำชอบร้องชอบรำคุยคำและฮาเฮอ้าว มองสลันเนียง และเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ที่จะสอนภาษาให้พูดว่าสลันมองเนื้อ นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ อ่ะพี่ตังเมจัวชัดชา
โอเคครับผม นี่พอเราเริ่มขุดมาก็ได้หลายตัวครับ ปูค่อนข้างที่จะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ปูก็มันปูครับ มันกำลังดี ปูนาเนี่ยทำได้หลายเมนูนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลาบปูครับที่เขาชอบทำกันนะ ลาบปู แล้วก็ ปูผัดผงกะหรี่ครับ อ่า แล้วก็ ชุบปูนาชุบแป้งทอดน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็วันนี้จะหาเมนูอยู่ครับเลยพาพ่อกับแม่มาขุดครับว่าไม่รู้จะทำเมนูอะไรดี เดี๋ยวรอดูกันครับผม ไปเดี๋ยวเราไปขุดปูกันต่อเลยครับผม
ที่จะสอนภาษาให้พูดว่าสลันบองเนื้อ นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์อ้าวบองส